สวัสดีครับก็ผมสุดใจส่งทั่วไทยนะครับรายงานตัวอีแล้วครับแต่วันนี้ผมมาติดตามสวนทุเรียนมาบอกวิธีการฉีดเป็นเที่ยวที่สองครับแต่เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของสวนของครับว่าเขาประทับใจยังไงกับสมแดงที่ฉีดครั้งแรกครับผมอาสวัสดีกาแฟอ้าวพี่ชื่ออะไรแนะนำชื่อให้พี่น้องเกษตรกรนายลู้จักมีสุขครับครับผมเจ้าของสวนทุเรียนครับที่ได้ทดลองฉีดไปหนึ่งครั้ง แล้วผมแล้วอันนี้พี่ปลูกทุเรียนไปอันนี้มันกี่วันแล้วครับประมาณอาทิตย์หนึ่งครับอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งนี้แล้วฉีดสมแดงไปหนึ่งครั้งแต่วันนี้มาติดตามครั้งที่สองครับอันนี้เพิ่งเรินฉีดครับผมแล้วแล้วคุณพี่คุณพี่ปะมีความรู้สึกว่าฉีดแล้วเป็นยังไงครับก็มีความรู้สึกว่าแตกยอดออกมาเนี่ยแตกยอดออกมาออกมาครับกองสูงครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับเจ็ดวันจะแตกยอดดีมากครับแล้วใบ อีตอนแล้วอีตอนครับผมแล้วปลูกทีแรกมีใบมันออกเหลืองใช่ไหมครับครับครับแต่ตอนนี้คือเจ็ดวันใบเริ่มเขียวเริ่มใบเริ่มหนาครับแล้วตัแตกยอดดีครับครับครับปอกอยากจะให้อ่คุณป้าช่วยพาดูหน่อยครับแต่ละต้นนะครับโอเคครับนี่ครับต้นนู้นก็ได้ครับต้นนู้นนี่มาตั้งตามมาเลยครับมาเลยครับโอ้โหนี่ครับทุกต้นครับเนี่ย อ๋อตอนนี้ออกยอดเยอะเลยเนี่ยเราฉีดแล้วแล้วสูงยอดเลยครับนี่ๆดูครับเาออกยอดเยอะมากเลยังจากจะของสวนเองครับนี่ครับเนี่ยดูนะครับดูยอดตตกไีมครับเนี่ยโดั้งแต่ครับเนี่ยเราจะตั้งต้นได้ไวครับไอ้วันปลูกนี่มันมันค่อยละเอียดหมดเลยครับแล้วนี่ด้ปลูกได้เจ็ดวันอันนี้ยังก็ทุกเรียนเดือนหนึ่งครับแต่นี้เจ็ดวันนี้นะครับเชื่อไหมครับเนี่ยอ้าวฟังซูไม่ใกล้ครับโดั้งแต่ครับนี่ครับถามนั่นแล้วครับเนี่ย ดูใบพักนี่เริ่มแตกแล้วครับเจ็ดวันทุเรียนเปขนาดนี้ครับสุดยอดนะครับอย่างไงครับ,อ,รรบอันนี้ก็คือผลพวงของสมแดงครับเพราะสมแดงเป็นอาหารชูกำลังเพืชจีโอห้าจูกรีนซีกร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้จะไปช่วยฟื้นฟูดินปรับสภาพดินและตัวนี้จะบำรุงยอดบำรุงใบบำรุงต้นและบำรุงรากครับตัวนี้จะไปชูกําลังทําให้พืชเจริญเติบโตวไวจเจริญเติบโตเร็วเพราะเพืชถ้าตสารอาหารครบถ้วน เขาจะแตกยอดดีครับแตกยอดดีแล้วต่อไปก็จะเป็นลูกครับรับผมชัดเจนนะครับเกษตรกรท่านใดสนใจอยากจะไปใช้ได้เลยนะครับสมแดงช่วยทำได้ได้หน่อยครับครับผมชัดเจนนะครับก็วันนี้มากับทีมงานพอลีนาชนบุรีเป็นแถวนะครับอันนี้ก็คือพี่อ้อยอันนี้ก็คุณบุริษาครับและวช่างต้องนั่นก็คือคุณหมอสุรชัยอินเจริญครับ ต่อันนี้คือขาไม่ได้ล้นี่คือเสียแปะครับเจ้าของสวนทุเรียนเอาบ่อยครั้งครับอันนี้ตำบลอะไรครับตำบลกระแสบนครับจังหวัดอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับครับผมรับชัดเจนนะครับเพี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจครับติดต่อได้เลยครับก็สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลที่ดจากเสียแปะและต้องขอขอบคุณบริษัทบริน่าฮีดวที่ผลิตสมแดงอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์มาช่วยให้เกษตรกรได้ลดต้นทุนจัวจริงครับผม ใครรู้จากเราคนนั้นโชคดีโอกาสดีดีที่ทำได้เลยเออเย้เย้